ปานนั่นก็ได้
เออ
ยายยายแม่ก็เลยบอกว่า
แม่ซะอีกเจ้านั่นแหละแม่คนน่ะจะจะเป็นแม่ว่า
มึงน่ะ
เออ
ยังแม่ก็บอกว่า
เออ
ก็ลุงบอกว่าให้ยาย
สีเมื่อหรือบ่เมื่อบัดนี้
บอก
สีเมื่อบ่เมื่อบัดนี้
เจ้าเจอของพิเศษขอแล้วมื้อนี้
อันนี้เป็นการหยอกล้อนะคะ FC ทำคอน
เออ
บ่เมื่อ
เทนต์กันนะคะ
เที่ยงบัดนี้สองคนนะตอนแรกข่อยก็นั่งอยู่บุญ
อา อาวุธนี้สร้างจาก
ข่อยก็ได้ยินเถียงกับลุงพ่นอยู่แล้ว
ก็พ่อขึ้นพ่อไอซี
อาวุธนี้สร้างจาก
บัดนี้สองคนจะสิยอมเมื่อบ่บัดนี้
ไอ้
บ่เมื่อ
นวโลหะ
บ่เมื่อ
นวโลหะนะ
เพิ่นบอกว่า
ถ้าเวลาสัมภเวสีหรืออะไรเห็นเนี่ยมันจะกลัว
เออสตาร์โลหะ
กลัวกลัวยายกลัว ยายกลัวที่ยาย
บ่กลัวบ่กลัวเจ้าสิออกบ่ออก
โอ้ยยาย
เออ
บอกกลัวซื้อกรรมว่ามีต่างหาก
เจ้าสิเมื่อบ่เมื่อ บ่เมื่ออีกโอ้มามึนแต่ไม่ใหญ่นี่แม่
โอ้โหย แสดงต้องเอาไปปลุกเสกใหม่แล้วหนีไม่กลัว
บ่ยอม
บอกกลัวกรรมว่า
บ่เมื่อ
บ่ออกนะ
มีบาจากของไฟด้วย
บ่ออก
ไรก็บ่ออก
โอ้ย เสื่อมหมดแล้ว
บ่
จับด้วย
บายของจากสุรินทร์มันแรง
ของเขมรได้ลุง
ของเขมรมันต้องออกไงของเขมร
บ่ออกค่ะ
บ่ออก
อยู่นานกันจนกว่าจะตายไปคนละข้างแหละ
อ่า โอ้
อืม
มันดีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ
ตายก่อนไปปึ๊บมึน
เออ
มึน
มึนได้สู้ได้
เออ ไล่ยังไงกับบ่ไป
บ่
ไล่ยังไงกับบ่ออก
บ่ออก
โอ้แม่มันของสุรินทร์มันแรงจริงๆของเขมรมาสั่นว่า
ลุงบอกว่า ให้พ่อพื้นนะรถไปขนของไปเงินกับให้ลูกชิ้นไปขนนู่นว่า
ไปบ่เพื่อน เอารถไปค้นเงินเราเอาเราไปส่ง
อย่างนี้ต้องเจอ นาวาโลหะ
โอ้ได้การเลยเนาะ เอฟเฟกต์มาเต็มเลย โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอา
นี่คือการแสดง
ลูกไส้ แทงตังพุ่นมาดิ
คือการแสดง
บอแล้วกันดิฟ้า
ตายเนี่ยมันดี
เจ้าสิออกบ่ออก
บ่ออก
เจ้าสิไปบ่ไป
บ่ไป
เจ้าสิเศร้าบ่
บ่เศร้า
แม่มันนี่
เพิ่นมาคอยบูนะลุง
มึน
ยอม
เพิ่น
คักมึนแน่
แล้ว
เพิ่นบอกว่าแม่บูหนังสืออะไรเมื่อเพิ่นว่าอยู่เฮ็ดหยังอยู่บ่มีรายได้เพิ่นว่า
ยอมแล้ว
เออ
เปลืองเงินลูก
เอ
เออ
ไปกวดเงินให้ลูกไปเลยเพิ่นว่า
อ แทนที่ลูกสาวเจ้าสิได้เอาเงินมาปนเปื้อกว่า ต้องเอาเงินมาให้เจ้าดิ
เออ
มันเปลือง
อันนี้ก็เป็นละครสั้นนะครับพี่น้อง
โอ้ต้องซองให้ลูกชายบ่
ไปเอาลูกไปเอาลูกเออไปเอาลูกสาวเจ้ามาแทนเจ้าเมื่อซา
ละคร ละครเวทีกลาง กลางครัวกลาง
แต่ว่าหน้าเราคือยายแหลมเลยเนาะ
แหลมใส่อีกบาทนี่นะ
หน้าคือยายแหลม
อ้าวเล็บ
แหลมเสียงอีสานเห็นไหม
โอ้แหลมเสียงอีสานอ๋อไม่ใช่แหลมอันนั้นอันเสียงอีสาน
เสียง เสียงอีสาน
ไปหอนหมอลำแล้วมาที่นี่
เดี๋ยว
อ้าวมันชื่อเนาะ
ลิงตัวนี้ เดี๋ยวลิงตัวนี้
ลิงดีกว่าคนบ่เป็นหยังเป็นหยังก็เป็นได้เบิดไข่ตะลุงให้เป็น
แน่เจ้าเอาไปนะว่าโลหะข่อยลงนะเอาขึ้นโอ้ยเนาะ
โอ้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  ผิดผิดทางผิดทาง
เพราะมันเสื่อมเนาะ
ใส่เดี๋ยว
รับคอยแน่
โอ้
โอ้รับ
ย
สมพ่อเอาของเขมรมาอยู่เนาะ
ก่อนแน่ไปเลย ฮะรับก่อนแน่ไปเลย
มันน่ะพิษ
ไป
เอารับไปแม่
ไปรับแม่
กกสี่ตายปลายสี่เป็นน่ะ
ก็ลูก
ไปทั้งไหนทั้งกกนั่น
อ่ะทั้งปีทั้งกกทั้งปีทั้งกก
กกสีตายปลายสีเป็น
โอ้ยลืมเอากกสี่เมื่อกี้เอากกสี่ไหม
ซี่ไหมซี่ไหมซี่ไหม
โอ้กก ทั้งปีทั้งกก
มันบ่ฝืนแล้ว
มาเฟินแล้ว
โอ้ยข่อยเอาไปสี่เฉพาะเราปืนเนาะ
จะเอาไปแล้วเรามึนเหรอเนาะ
เพิ่นว่าอ่านหนังสือ
เอาให้สามแผง
เราใคร
บ่ออกขายของก็บ่ได้อยู่เฮ็ดหยัง
เลยจ้าเอาไว้เอาวันนั้นไว้เลยสาม
ไห้
เพิ่นว่า
แผง
บ่ทันได้เว้าเลยเรื่องขายของ
นางได้ บ่ขายได้เว้ายายเว้าเอง
ข่อยเว่าว่าเรื่องเจ้าเขียนหนังสือบ่ได้อยู่เฮ็ดหยัง
ยายยายเว้าเอง
เออ
เออ เจ้าจะล้ามนะ
โอ้ไม่ได้คลิปกับเขาเลย
เอาเอานาวาโลหะก่อนไหม
อันนี้ยายเว้าเองเด้อ
เออล้าม
ยายยายอยากขายของซอยลุงแต่ยายก็อ่านหนังสือบ่ได้
บ่ทันได้เว้าเลยว่าขายของได้บ่ได้
อันนี้อันนี้ยายเว้าเอง
อุ้ยให้แล้วบัดนี้ของเข้าแล้วบัดนี้
ยายเว้าเองบ่แม่นเกี่ยวกับลุง
ลั่นแล้วลั่นแล้วยาย
เอ้า แล้วแล้วที่ลุงจะได้หาย
ก็เพิ่นไรเมื่อเด้เอา
ไป
วันนี้
กระซอยอุดหนุนยายสมอนด้วยนะครับ
เมื่อก็บ่เมื่อ
ตกลงสีเมื่อหรือบ่เมื่อน่ะ
นี่ข้าวเหนียววะ
บ่เมื่อ
บ่เมื่อ
สิออกบ่ออก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
บ่
บ่ออก
ข้าวเหนียวอยู่ซ้ายข้าวเหนียว
เอาต้องการไอ้ผีออกจากเราแล้วบ่ออกครับให้เขาอีก
เอาเขา
เออ
มีบ่
หายแล้วอีกเลย
เออข้าวเหนียว
ก็ลูกให้ยายก่อน
มีหลายบ่
บ่จบอีกเลย
ยายก็นั่ง
ให้ตอนไหนกูน่ะ
ลืมแล้วเหรอ
เขามีพยานมันน่ะกล้องซิปก็โตบุญให้ตอนไหน
ฟังไปก่อนอะนะ ก็ให้ตอนนี้แหละไม่ได้ให้
เฮ้ย
ใจ
เฮ้ยให้ให้เลยดิ
ไม่ได้ให้
อ้าวน้ำตามันไหลซื่อ
ให้ออกบ่ได้ให้ให้
ให้ออกเดี๋ยวบ่ออกเด็ดขาดตายคนละข้างเลย
สีออกบ่ออก
บอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าอีแม่ว่าเพิ่นบอกแม่ว่าเขาแล่นลอยกันแล่นน้ำเขา
เออ
เก่งคักขับรถนี่เขาแล่นลอยกันยังตามเพิ่น
โอ้ยก็แล่ร้อยสามมันมื้อนั้นน่ะ
ลอย
นั่นคนกว่าอีกดิ
ก่อนนึกว่าสิหลุดบ่หลุด
ก็ย่านหายเนาะย่านไปว่าถือ
ก็ยัง
รถน้อย
น้องจะมาหอดเงินมันนี่
รถใหญ่มาหึงล่ะ มิซูมีหลาดคันทอ
ๆพี่หมอน ต่อไปเนี่ยตามหลังพวกผมเลย
เออ
ตามเจ้า
ไทยบ้านนอกเด้อหมวดพื้นเด้อนี่ไปกับผมเลย
หลงน้ำกัน ตามหลังลงพันนะ
เจ้าจะว่าไปแก่ใดแม่งอะนะ
ไป
รับรอง
กลับไปก็ได้บ้านนอกน่ะวนอยู่เป็นลูกกลุ่มอยู่หั่นล่ะ
เพิ่นไม่ได้มานำเฮาได้แต่เพิ่นไปแก่ได้นี่
อ่าทีนี้บอกเลี้ยวซ้ายไปซั่นน่ะไปแยกไหนก็เลี้ยวซ้ายไปซั่นน่ะ
ไปใส่ละประเทศนี้เจ้า
ไปแยกไหนก็เลี้ยวซ้ายวนอยู่หั่นล่ะเป็นทางอยู่หั่นล่ะ
ดีแล้วยายมาตามเพิ่นน่ะ
บ่เลี้ยวขวาไปทางอื่นจักเทีย
ดีแล้วที่ยายมาตามลุงไทยบ้านนอกคอยเล่นตัดสินใจตามลุงเพิ่นเลย
เรื่องหลงไว้ใจเรา เลยเพิ่น เป็นหยังเราจังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเป็นหยัง
ตามลง
ตามลุงเจ้าก็นั่งหาลุง
เราขึ้นไล่บ่ฮอดชั่วโมง
เออ
เจ้าก็แล้วแล้วแล้วเนาะรถเจ้าก็ได้
หลง FC หลง FC อยู่นั่นแหละ
กันสิสสลัดเจ้าไอ้ออกไปเนาะคือ
สลัดคอย
เจ้าจะแนบหน้าคอยลาคอยย่านคอยย่านมันมาเข่าคอย
ลุ งมันมาเป็นปอบลุงมาเป็นปอบ
เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ย
บ่เป็นปอบโอ๊ยยายยาย
เออ
คอย
ยาย
คอยกำลังขำอยู่ตกใจเบิดเจ้าจะสู้คอยไหม
หยุดเจ้าอยู่ห่างๆอย่ามาสู้ไว้
ทางกับแคบๆไปเห็นหยังทางแคบๆทางดีๆเขาพาแลนกับบ่แลน
เออ
พาแม่เขาป้าเขาดง
เออ
อ่ะมักมันแบบเขาป้านั่นน่ะ
ลุงลุงก็ตามน้ำข่อยก็ตามน้ำพี่น้องข่อยก็ย่านหลงอะเนาะ
เออ
แลนแล้วก็แลนแล้วรถข่อยก็ทอกับปั่นนี่
เข้ากันขึ้นบ้าน
อุ้ยข่อยก็แลน
กาว่าสิให้ยายสมอนน้ำบ่ทันน่ะ
จังไดจัง
อันนี้ตามตูดพยาพ้นจะลอย
อันนี้ก็ขำนะทุกท่านนะ
เจ้าก็แลนเขานี้เอ้า
เป็นการ
เอาลุงคือพามาตั้ง
สรุปออกบ่ออก
บอก
เล่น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 ขำๆนะครับอย่าซีเรียสนะ
เอาขนาดลอยเศร้า ข่อยก็ยังตามท่านน่ะคิดเอา
อ่า
ขอบเป็นกำลังใจ
แค่นี้พ่อ
อย่าบอกนะว่าหลายมือ
ให้ยายสมอนด้วยนะ
เสียงมันบ่มีเลยมืออื่น
เป็นกำลังใจ
ยายสมรด้วย
เอาฝากอุดหนุนเนาะ
อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของยาย
เออ
เอา
สมรด้วยนะ
ไหนๆกันเราบ่ไปแล้วแล้วมึนแล้วกันซื้อของให้เราให้เราจะได้จะขายของ
เอาเอาขายดูยายขายดู
เอาขายเบิ่งดู
เอาขาย
ขายแบบไหนล่ะ
เอาค่ะ
เอาขาย
ขายดูมาเนี่ยเอา
ขาย
ขาย
เออ
โอ้ย
ซื้อสบู่ซอยลุงในเด้อกับครีมอาบน้ำกับครีมล้างหน้า
ขายไป
ใส่ขี้มันหน้าคือไปรูปนาขี้มันหน้าเดี๋ยวรูปนาล้างหน้ากับรูปโตรูปโตน่ะ
ครีมกันแดด
เออ
เออ
ครีมกันแดดยายก็มีแล้วโอ้ยยายก็มีแล้ว
เออ กันแดดกับรูปนา เจลล้างหน้ากับรูปนา
เจลล้างหน้าก็มียายก็ใส่อยู่
แล้วถ้าสบู่เราไปถู
เออสบู่ดิ
ถูโตถูมาทุกอย่างอันนี้ถูมาทุกอย่าง
อ๋อถูมัน
จักหน่อยพุ่ง
เจ้ายานะลุงเจ้ายานะ
ลุงก็ต้องแถมยายว่าเอาน้ำมนต์
น้ำมนต์
บอส
ยาย
น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
สิออกบ่ออก
บ่ออก
นั่นน้ำมนต์มาได้บ่เนี่ย
บ่ออกไล่ให้
มดต่ำ
โอเคนะครับ
ตายก็บ่ออก
มดต่ำน้ำมนต์คอย
ขำๆเนาะอันนี้มันเป็นคอนเทนต์นะสนุกสนุกๆเนาะ
ก็ประมาณนี้นะคะคอน
ก็
โอเคนะ
เทนต์นะคะยายบ๊ายบาย
ละครสั้นครับ
เอาขายต่อขาย
เลยค่ะ
ค่ะ
ต่อ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกช่องนะคะ
อ้าวยายสมอน
ยังขายของไม่เสร็จเลย
เสื้อ
ขายของบ่แล้วจะสิไปใส่
เสื้อน่ะยังขายของไม่เสร็จเลย
ขายของกันยังไงเนี่ยย่าไว้แท้
สบู่หาก้อนฮันนี่โซปหาก้อนสามร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง
เท่าไหร่ เอาแล้วมีเสื้ออะไรมั่งคะ
เอา
มีเสื้อหมดโอมด้วยนะคะ
ห้าก้อนสามร้อยสามสิบห้าบ่แม่นตีเออ
ตัวละ 399 บาทนะคะส่ง
ค่ะ
ห้าร้อยสามสิบเท่าไหร่
ฟรีนะ 99
ห้าก้อน
อ้าวไปแล้ว
ไม่ใช่เสื้อเสื้อเสื้ออันนี้เพิ่นเสื้อแล้ว
รูปแท้ลุงเจ้า
ลุก
ไปไปเถอะเอาไปเถอะ
เสื้อแล้ว
บ่ยอมบอกอันนี้
เออเอาด้วยกันด้วยกัน เอาราคานั้นละ
โอ้ยเตรียมครบนั่น
เอาเร็วเร็วขายเสื้อ้ขายเสื้อ
โอ
สับสนกันจังสิจังว่าเขาบ่รู้จักอิหยังเป็นหยัง
ก็ย้ำแม่เขามาซื้อให้เจ้าแล้วเนาะ
มุนอุ้ยปุ้ยอยู่
ก็ย้อนเจ้าสับสนทั้งสี่ล่ะ
เอาขาย ขายเสื้อขายเสื้อเร็วเร็ว
เขาสิซื้อจังไหนเอามันสับสนเอา
เอ้ยลูกกูกับปากเป็นปาก
ฮะ
เอาเอาอีกแล้วบันทึกอีกแล้วบันทึกอีกแล้ว
ยังสิทายอีกอยู่ ให้ข้าเจ้าทาย
เคยเอาผ้าประปก
โอ้ติ
เอาขายเสื้อต่อแล้วแม่ มีจักจักยี่ห้อ
ขายบ่เป็นลูกจังสิไหลมาเฮือนอยู่นี่
โอ้พอนะ
ขี่รถตามก็บ่ให้ตาม
พอนะ
ว่าเล่นเร็วสลับข่อยทิ่มก็ข่อยก็บ่หลุดอุ้ยเห็นเห็นเห็นว่ารถนี่น้อยลุงเห็นข่อยบ่น้อลุงเบิ่งข่อยบ่
โอ
ลุงเห็น
น้อ้
ย
เฝ้าเหยียบนี้ขนาดนี้
เจ้าแนมมือตะกุนข่อยไป
ว่าผมเจ้าโมโหแล้วแล้วเบิงขนาดแล้วเบิงขนาดนี้
ลุงเห็นข่อยบ่น้อบอกลูกเคยกับเป็นไปเลี้ยวให้
ลูกเคยแล้ว
โอ้ยเห็นเห็นเนี่ยบ่น้อข่อยยังตะขี่ผู้เดียวเนาะ
ขอเห็นนะ
วัดวัดอันไหน
มานะ
ลุง
วัดวัดไหน
ขอเห็นนักแสดงเจ้าแล้ว
วัดเดือมาขากลับมาเฮือนน่ะ
อันนี้นะติดนักแสดงเจ้าแน่นอน ซีรีส์เจ้านะ
จังไหนข่อยก็ว่า.